เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมารีวิวที่พักให้เบิ่งนะครับผมว่าที่พักของผมเนี่ยเช่าในราคาเดือนละเท่าใดแล้วก็น้ำไฟเดือนหนึ่งตกประมาณจักบาทแล้วเขามีหยังให้แหน่เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมารีวิวสู่ฟังนะครับผมไปเบิ่งนำกันเลยครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องม่อนซัง ชาแนล กับการใช้ชีวิตในต่างแดนครับ กลับมาพบกันบรรยากาศมื้อวันหยุดนะครับผมพี่น้องมื้อนี้ผมสิมารีวิวที่พักให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันนะครับผมว่าบ้านที่ผมอยู่นะครับผมห้องที่ผมอยู่เนี่ยผมเช่าเดือนละเท่าใดอิหยังจั่งใดเดี๋ยวผมสิให้เบิ่งตั้งแต่ข้างนอกเข้าไปทางในเลยนะครับผมว่าเขามีหยังให้แหน่เขาเตรียมอิหยังไว้ให้แหน่ถ้ามาใหม่เขาต้องซื้ออิหยังใส่แหน่เขาต้องเสียเงินค่าอิหยังอีกเดี๋ยวผมสิเว้าสู่ฟังนะครับผมผมสิให้เบิ่งพร้อมแล้วก็ก่อนที่สิไปเบิ่งนำกันครับผู้ใดยังบ่ได้กดติดตามอยากกดติดตามไว้เลยครับผมกดไลค์กดแชร์เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมพี่น้องเดี๋ยวเรามาเบิ่งนำกันนะครับผมอันนี้ที่เป็นสวนผักผมนะครับผมเนี่ย อันนี้ผักอีตูนะครับผมเนี่ยผักอีตูผักบุ้งผักกาด ผักแพรวสะระเนี่ยไปสลัดนะครับผมพอดีมื้อนี้เมียนห้องนะครับผมก็เลยว่าโอ้ ถ่ายคลิปรีวิวให้พี่น้องเบิ่งก็น่าดอกนะครับผมนี่ที่เป็นที่นอนผ้าห่มหม้องตากผ้านี่เขาก็มีให้นะครับผม มีฮาวตากผ้าให้มีสองอันสามอันเลย เนี่ยครับผมมันมีให้อยู่มันสิมีร่องตัวนี้ให้พร้อมเนี่ยเขาก็ไปซื้อเหล็กตัวนี้มาใส่เอาประมาณพันกว่าเยนสองพันเยนนี่แหละนะครับผมเนี่ย แต่ว่าของผมนี่เขามีให้เลยนะครับผมปึ๊บอันนี้ก็จะเป็นพัดลมแอร์ แล้วเขาก็มีจักรยานให้พร้อมนะครับผมเนี่ย มีจักรยานให้อันนี้จะเป็นเครื่องซักผ้านะครับผม ก็อย่างเขาได้เอานี่ปิดไว้เห็นบ่เพราะว่ามันแดดนะครับผมพี่น้องคันมันทึกแดดไหลมันก็สิกรอบมันก็สิห้างแห้งทิ่มซื้อนะครับผมนี่ มีเครื่องซักผ้าให้นะครับผมเปิดประตูเข้ามานะครับผม สมมตินี่เขาบ่มีให้เด้นะสมผมมื้อนี้เราซื้อมาใส่เองมันก็จะเป็นพื้นธรรมดาผมไปซื้อนี่มาใส่เองนะครับผมนี่เปิดเข้ามาปุ๊บเนี่ยนะบ่ ปั๊บฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องน้ำครับผมนี่จะเปิดประตูเปิดไฟห้องน้ำก่อนเด้อ ปั๊บนี่จะเป็นห้องน้ำครับผมนี่พี่น้องห้องน้ำข้างล่างนี่ ของผมนี่มันจะเป็นส้วมหลุมธรรมดานะครับผมผมก็ซื้อนามาติดเอาสิ นั่นก็ซื้อโคมมาติดเอาแต่ว่าอยู่ไอ้อยู่ชั้นสองจะเป็นแบบซักโครกนะครับผมพี่น้องอยู่ชั้นหนึ่งจะเป็นแบบโถงสิธรรมดาจังบ้านเฮานะครับผม ปั๊บไปนี่อันนี้อันนี้เป็นห้องน้ำแม่นบ่ ห้องน้ำปุ๊บย่างเข้ามานี่ก็จะเป็นห้องโถงนะครับผมห้องโถงนี่ก็จะเป็นห้องเฮ็ดแนวอยู่แนวกินนะครับผมจะให้เบิ่งแต่ละอย่างแต่ละอย่างว่าเขามีอย่างให้แน่นะครับผมปุ๊บ เข้ามานี่ปุ๊บเขามีตู้เย็นให้นะครับผมพี่น้องนี่ ตู้เย็นนี่เขาก็มีให้เขาจัดหาให้นะครับผม นี่ตู้เย็นเขาจัดหาให้เลยนะครับมากินกระซิเบิดแล้วครับผมมื้อเย็นก็ใกล้ออกแล้วล่ะนะครับผมนี่ นี่ก็คือตู้เย็นเนาะเบิ่งเมนูผมเฮ็ดหมูกรอบไว้แต่รอติดตามเลยครับผมคลิปหน้าจะได้เฮ็ดเมนูอย่างกินซูเบิ้งนะครับผมนี่เขามีตู้เย็นให้นะครับผม มีตู้เย็นให้ปุ๊บมาฟังนี่บัดนี้นะ ปึ๊บมาฝั่งนี้เขาก็มีไมโครเวฟให้นะครับผมเขามีไมโครเวฟให้แล้วเขาก็มีหม้อหุงข้าวให้นะครับผมก็ที่หกเนี่ยนะครับผมนี่เศษอาหารไว้เอาไว้ถ้าไปทิ่มมื้อแลงนะครับผมมื้อแลงวัน มื้ออื่นมื้ออื่นวันจันทร์ทิ่มขยะเผาได้ก็สิทิ่มขยะเผาได้นะครับผมแต่ก็ไปทิ่มไว้คือวันอาทิตย์ยามมื้อเช้าวันจันทร์ไปเฮ็ดงานค่อย ค่อยจะบ่ฟ้าวนะครับผมพี่น้องมีหม้อหุงข้าวมีไมโครเวฟถ้วยจานสามบ้วงนี่เขามีให้เบิดคันมาใหม่ๆนะครับผมพี่น้องก็จะเป็นเขียงนี่เขาก็มีให้แล้วมันจะเป็นเขียงพลาสติกนะครับผมสุดขวานี่เขามีให้ครบทุกอย่างนะครับผมเป็นกระทะกระเทอะมื้อเนี่ยนะครับผมแต่ว่านี่ผมซื้อผมซื้อเองต่างหากนะครับผมพี่น้องนี่ผมบ่เอานะครับผมเพราะว่ากระทะเขามันจะเป็นกระทะพวกกระทะเชฟรอนเขาเอิ้นนะกระทะเป็นวงกลมเป็นสี่เหลี่ยมขึ้นนะครับผมมันมันก็ใส่ดีอยู่อยู่บ้านล่างนะครับผมแต่ผมสิไปรีวิวให้เบิ่งดอกว่ามันสิได้แบบใดอีหยังจังใดนะครับผม กระทะเขามาไม่บ่เขาก็จะได้ถ้วยถ้วยใบหนึ่งจานใบหนึ่งตะเกียบซ้อน แล้วก็ได้มีดได้มีดได้เขียงสินะมีหม้อ มีหม้อแล้วก็มีกระทะมีหม้อแย่แล้วก็มีหม้อหุงข้าวของสินะครับผมแต่หม้อหุงข้าวนี่เขาจะให้สองคนต่อหม้อนะครับผมกระทะเขามาใหม่ๆเนาะสำหรับโรงงานของผมนะครับปุ๊บเขาก็มีเตาแก๊สให้นะครับผมนี่นี่จะเป็นเตาแก๊สนะครับผมมีสองหัวแบบย่างในโต๊ะนะครับผมนี่ นั่นจะเป็นแบบปิ้งย่างเลยนะครับผมปั๊บ นั่นก็จะเป็นตู้พวกเครื่องปรุงนะครับผมพี่น้องนี่ ตู้เครื่องปรุงผมนะครับผมนี่ นี่ครับผมนี่จะเป็นตู้เครื่องปรุงนะครับอยู่คนเดียวก็ที่เป็นแปลนแน่ครับผมพี่น้องเพิ่งวันนี้เมี่ยนเมี่ยนบ้านไม่พร้อม ตัวนี้ก็ที่เป็นตู้กันนะครับผมนี่ ไว้ให้เก็บพวกถุงขยงขยะนะครับผมนี่ นี่นะครับผมอันนี้ก็เป็นตู้กันนะครับผมนี่ ปั๊บจะมีซิงค์ล้างจานให้นะครับผมปั๊บ ฝั่งนี้ที่เป็นห้องอาบน้ำนะครับผมนี่หกบ่เลยอันนี้ที่เป็นห้องอาบน้ำนะครับผมเดี๋ยวเปิดไฟกันเด้อ ห้องนี้จะเป็นห้องอาบน้ำนะครับผมเป็นห้องอาบน้ำเขามีอย่างให้แน่บ่ก็มีฝักบัวมีอ่างอาบน้ำนะครับผมสบู่ยาสีฟันอย่างเขาก็ซื้อเอานะครับผมพี่น้องนี่แล้วผมเอานี่มาแต่งตัวอยู่ในในห้องน้ำเลยนะครับผมเป็นแป้งอย่างมาทาอยู่ในนี้นะครับผมมาทาทาในห้องนอนแบบนี้ มันแบบเป็นฝุ่นนะครับผมพี่น้อง มันไหนที่เป็นฝุ่นโพดนะครับผมในห้องของเราทาในห้องทาในในห้องน้ำเลยนะครับผมเขาก็มีโต๊ะกินข้าวให้อยู่นะครับผมพี่น้องเขาที่มีโต๊ะกินข้าวให้พ่อก็เป็นโต๊ะญี่ปุ่นหรือโต๊ะนั่งแล้วเด็กน้อยเหตุการณ์บ้านบ้านของแต่ว่านี่ผมซื้อเอา ผมบ่เอานะครับผมโต๊ะกินข้าวผมก็บ่เอาเพราะผมมีอันนี้เยอะผมย้ายผมย้ายขึ้นมาตั้งแต่ทางล่างนะครับผมพี่น้องครับว่าของเก่าผมก็ซื้อไว้หลายแล้วอันบ่ล่ะผมก็บ่ได้เอาอย่างจากเขาหลายนะครับผมกระทะผมก็บ่เอาอย่างไม่ผมก็บ่ค่อยเอา วันนี้เปิดเข้ามานี่ปุ๊บ อันนี้จะเป็นห้องนอนนะครับผมพี่น้องห้องนอนนะครับผมนี่ห้องนอนนี่มีหยังกะ บ่มีหยังนี่ครับผมนี่ห้องเจ้าของผมเนาะนี่นี่เป็นห้องนอนปั๊บ เขาก็มีแอร์ให้นะครับผมเขามีแอร์ให้แอร์ตัวนี้สามารถปรับเป็นแอร์อุ่นแอร์เย็นได้สองระบบนะครับผมเพราะว่าบ้านเขานอนร้อนก็ร้อนจังหนาวก็หนาวคักนะครับผมอันนี้จะเป็นแอร์เย็นอันนี้จะเป็นแอร์อุ่นนะครับผมพี่น้องนี่ เป็นแอร์สองระบบในตัวนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นหลอดไฟหลอดไฟห้องผมก็ใส่เป็นรีโมทปิดเปิดเลยนะครับผมนี่ นี่นะครับผม ทันสมัยได้อยู่นะครับผมปึ๊บถ้าผู้ใดอยากได้เตียงก็บอกเขาเขาสิมีเตียงให้นะครับผมพี่น้องแต่ผมบ่เอาผมว่ากระทั่งเขาทำความสะอาดห้องอ่ะถ้ามันเป็นเตียงนะมันค่อนข้างที่ทำความสะอาดยากนะครับผมถ้าเขาเป็นเรื่องนี้เขาก็ปูอันนี้ปูซากเป็นบ่แล้วก็เอาที่นอนที่ผมไปตากไว้ข้างนอกให้กลับมาปูเลยนะครับผมพี่น้องมันง่ายมันสะดวกสบายกว่ากันนะครับผมนี่ อันนี้ก็โน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊กนี่ผมก็ซื้อเอาอย่างที่เขาซื้อเอานะครับผมโต๊ะนี่ผมก็เฮ็ดเอาผมซื้อเอาผมซื้อมาเฮ็ดเอานะครับผมนี่ เอาไว้นั่งเล่นไว้แต่งตัวนี่ก็เป็นม่องไล่สดนะครับผมนี่ ม่องไล่สดทางไหนที่เป็นตู้เสื้อผ้านะครับผมพี่น้องนี่เบิ้งยี่วะนี่ครับผมจะให้เบิ้งดูมันหกอีดีดิ เนี่ยครับผมจะเป็นตู้เสื้อผ้านะครับผมนี่ทางล่างก็เป็นไว้ไว้ที่เก็บของนะครับผมอันนี้จะเป็นไอ้ผงดับกลิ่นนะพี่น้องนะนี่ครับผมนี่เสื้อผ้าตู้เสื้อผ้าอาบไปซื้อตัวนี้มานะครับผมนี่ มันจะเป็นกล้องแง่ตอนนี้มันมันมันเป็นแคปซูลน้อยนะครับผมนี่ มันเป็นพวกดับกลิ่นแล้วก็ ไล่พวกแมลงสาบออกจากตู้อย่างอย่างพร้อมนะครับผมนี่ลองเบิ่งเด้อได้ผลเยอะผมซื้อมาไว้ ผมซื้อมาครับผมกล้องนึงประมาณหกร้อยกว่าเยนเจ็ดร้อยกว่าเยนนะครับผมแล้วก็แล้วก็น้ำหอมแบบนี้นี่น้ำหอมแบบนี้ น้ำหอมแบบไอเซนเซอร์ซีดเองอัตโนมัตินี่ก็หอมดีนะครับผมนี่นี่แหละนะครับผมก็สิประมาณนี้เลยเนี่ยสำหรับห้องนอนนะครับผมนี่มันก็ถือว่ากว้างอยู่ดิ สองคูณสามเมตรพอดีผมว่า สองคูณสองจุดห้าพอแล้วนะสำหรับห้องนอนเนี่ยนะครับผมนะถือว่ากว้างเติบอยู่นะครับผมนี่ แนวผมอยู่ผู้เดียวมันก็สิเป็นแปลนแน่ของก็สิบ่หลายนะครับผมพี่น้องแต่ว่าผมก็ยัดเข้าตู้อย่างเดียวซื้อกระลังมาใส่เอานะครับผมนี่ใส่เบิ้งนะครับผมนี่ซื้อกระลังซีมาใส่เอาสวมเสื้อผ้าอันสิครับผมนี่ นี่ผมซื้อกระลังมาอันนี้มาพับใส่ อันนี้เป็นชุดกันหนาวนะครับผมพี่น้องช่วงหน้าหนาวก็ เอาออกมาใส่แล้วก็เอาเสื้อผ้าหน้าร้อนเก็บไว้นะครับผมนี่ ช่วงหน้าร้อนก็เอาเสื้อผ้ากันหนาวเก็บใส่ในกระลังไว้นะครับผมพี่น้องสามกระลังพุ่นนะครับผมนี่นี่มันจะเป็นกล้องแบบนี้แต่มันจะมีถุงอยู่ นี่ครับผมนี่ผมว่ามันดับกลิ่นน้ำตู้เสื้อผ้าเนี่ยลองไปซื้อมาใส่เบิ้งนะครับผมพี่น้องนี่แหละระซิบประมาณนี้แหละนะครับผม ส่วนที่พักนะครับผมมันจะเป็นที่พักของบริษัท เป็นที่พักของโรงงานนะครับผมพี่น้องโรงงานหาให้นะครับผมเพราะว่าอย่างปกติเขาว่า มันมันเป็นของบริษัทเลยเพราะว่าสั้นบนนี่ก็มีคนญี่ปุ่นญี่ปุ่นพื้นนึงแล้วก็ห้องข้างคนก็เป็นคนญี่ปุ่นก็เฮ็ดงานที่นำกันอยู่โรงงานเดียวกันนะครับผม ทางบนนี่มีอยู่คนไทยอยู่สามคนนะครับผมข้างล่างนี่มีคนไทยอยู่สองคนว่างอยู่สองห้องนะครับผู้รู้ว่าผมจะได้ขึ้นมาอีกน่าจะเป็นคนที่ต่อต่อสัญญาอีกหรือว่าบ่ทันได้กลับบ้านเปลี่ยนวีซ่าเป็นโทคุเตแล้วน่าน่าจะมีคนได้ย้ายขึ้นมา พักที่น้ำมูผมอยู่นะครับผมพี่น้องนี่จะใช้เบิ้งทางนอกเนาะ นี่แหละนะครับผมหลายคนถามมานะครับผมพี่น้องเออเดี๋ยวแล้วก็ค่า ค่าเช่านะครับผมพี่น้องค่าที่ผมจ่ายค่าค่าเช่านะครับผมเฉพาะเฉพาะค่าห้องเด้นะครับผมยังบ่ได้รวมน้ำไฟแก๊สแท้นะครับผมเฉพาะค่าห้องเดือนละ สองหมื่น เยนนะครับผมพี่น้อง น้ำไฟแก๊ส ตามที่เราใส่เลยนะครับผมว่าเราใส่น้อยใส่หลายนะครับผมพี่น้องส่วนมากก็จะอยู่ประมาณช่วงหน้าร้อนค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สบ่แพงนะครับผมอยู่ประมาณเจ็ด เจ็ดพันเยนแปดพันเยนก็สิประมาณนี้นะครับผมส่วนช่วงหน้าหนาวก็ น้ำไฟแก๊สสิแพงนะครับผมพี่น้องมันก็อยู่ประมาณใบสองใบสามหรือว่าใบสี่ใบห้าเลยนะครับผมพี่น้องต่อเดือนนะครับผมหน้าร้อนนี่สิถูกกว่าหน้าหนาวนะครับผมเฉพาะค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สรวมกันเพราะว่าเขาเขาจ่ายรวมกันเลยเนาะสำหรับโรงงานของผมเขาไม่ได้แยกเป็นบิลน้ำบิลไฟบิลแก๊สมาให้นะครับผมก็ว่าจ่ายรวมเลยเนาะทางที่เบื้องข้างนอกอีกนะครับผมว่าคนไทยอยู่ห้องใดคนญี่ปุ่นอยู่ห้องใดนะครับผม ฮอตฮอนพี่น้องเขาจะพากันไปเอาขยะไปทิ่มมาสั่นเอาพวกป๋องเบียร์ไปทิ่ม นี่ครับผมห้องนี้จะเป็นคนญี่ปุ่นนะครับผมนี่ ห้องนี้เป็นคนญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ ห้องแรกนั่นก็เป็นห้องคนไทย ชั้นสองนั่นก็เป็นคนไทยคนไทยคนไทย อันนี้ก็เป็นคนญี่ปุ่นแล้วก็คนไทยนะครับผมพี่น้องที่นำกัน ว่างสองห้องนะครับผมนี่ ค่าเช่านี่เสียซ้ำกันเบิดนะครับผมแต่ว่าคนญี่ปุ่นนี่ค่าน้ำค่าไฟเขาจะถูกกว่าเขาจะถูกกว่าคนไทยนะครับผมพี่น้องเพราะว่าเขาเขาจะบ่บ่บ่เฮ็ดแนวกินเขาจะซื้อพวกข้าวกล้องซื้ออย่างกินเอาจังซี่นะนะครับผมแล้วเขาก็กินข้าวโรงงานเนาะสำหรับพวกผมนี่เฮ็ดแนวอยู่แนวกินค่าไฟค่าแก๊สก็สิหนักแน่แพงแน่อยู่นะครับผมพี่น้องก็จังว่าแหล้วเนาะเฮามากินอาหารบ้านเขามันก็บ่ค่อยถูกปากปานใดนะครับผมสำหรับผมเด้บ่รู้ว่าผู้อื่นเป็นจังไดนะครับเป็นเป็นคือการบ่นะครับผมพี่น้องแต่สำหรับผมผมกินกินบ้านเขาบ่ได้มันจืดพี่น้องมันจืดใครแม่นกินก็ต้องเอาน้ำปลาใส่หรือว่า เฮ็ดแจ่วพริกผงไปใส่มันเผ็ดๆจักหน่อย มันถึงจะกินได้นะครับผมจนเท่าซุมื้อนี้ผมอยู่นี่หกปีแล้วผมก็ยังก็ยังบ่ชินกับอาหารญี่ปุ่นอยู่นะครับผมถ้าเป็นบางอย่างบางอย่างก็กินได้ก็จังพวกไก่ พวกไก่ไอ้พวกไก่พริกไทยดำที่ก็กินได้อยู่พวกทอดไก่ก็แซ่บอยู่แล้วก็แกงไอ้แกงคาเละนั่นก็แซ่บนะครับผมสำหรับสำหรับอาหารญี่ปุ่นที่ผมกินได้นะครับผมนอกนั้นผมกินบ่ค่อยได้ดอกถามว่าถามว่ามันกินได้มันกินได้อยู่แต่ว่า ถ้าเราเฮ็ดงานอะถ้าเราเฮ็ดงานเราเราสิไปกินจังซั่นมัน มันบ่มันบ่อุ่นท้องนะครับผมพี่น้องคราวเดียวมันก็หิวคราวเดียวมันก็หิวเรื่องของสินะนะครับผมเพราะว่าเวลาเราเฮ็ดงานนี่บางมื้อมันมันใช้พลังงานหลายเราก็ต้องกินว่าแนวแนวกินนี่มันถึกปากเราจังซี่นะนะครับผม ก็สิประมาณนี้แหละนะครับผมสำหรับที่ผู้ใดถามผมมาเนาะว่า รีวิวที่พักให้เบิ่งอีกแน่ว่าซั่นว่าที่พักนี่ไอหาเองหรือว่าบริษัทหาให้ว่านะครับผมเพิ่นก็คอมเมนต์มานะครับผมพี่น้องก็ ทำตามสัญญานะครับผมที่พักนี่เป็นที่พักของบริษัทบริษัทหาให้นะครับผมพี่น้อง ค่าเช่าในเดือนละ สองหมื่น เยนยังบ่ทันได้รวมน้ำไฟแก๊สนะครับผมน้ำไฟแก๊สแยกต่างหากนะครับผมส่วนมื้ออื่นเสียเดือนละเท่าใด แล้วก็ น้ำไฟแก๊สเสียเดือนประมาณละเท่าใดนะครับผมแล้วก็พี่น้องคิดว่าผมอยู่เนี่ยมันมันแพงบ่เดือนละ สองหมื่น เยนพี่น้องว่ามัน มันคุ้มค่าบ่กับค่าเช่าที่ผมเช่าเดือนละ สองหมื่น เยนนะครับผมผมก็ว่ามันมันคุ้มเด้ มันก็หรูหราหมาเห่าอยู่นะครับผมพี่น้องเพราะอย่างที่ว่าห้องนอนมันก็แยกกันบ่ห้องเฮ็ดครัวห้องเฮ็ดแนวกินมันก็แยกจังซี่แหมแล้วมันก็สะดวกสบายเพราะผมอยู่ผู้เดียวเฮาครับผมพี่น้องเพราะว่าเพราะว่าอย่างที่ว่าอยู่ข้างล่างนะครับผมบ้านเขาที่ผมอยู่นะตะกี้อยู่ข้างล่างไงเนาะ ถ้าผู้ใดติดตามผมมาแต่โดนเราอยู่ข้างล่างนั้นผม ตั้งแต่เฉพาะค่าเช่าเท่าไหร่วะเฉพาะค่าเช่าบ้านเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน เยนนะครับผมพี่น้องถูกกว่าม่องนี่ห้า ห้าพัน เยนนะครับผมแต่ว่าเราก็ซื้อเอาความสะดวกสบายนะครับผมว่าที่นี่เราก็ได้อยู่ผู้เดียวเลยนะครับผมนี่นี่คือจังสิเห็นบ่ นี่ครับผมนี่สะดวกสบายอีหลีเด้ผมมักจังซี่แหละเพราะว่ามันสบายดีอยู่ผู้เดียวนะครับผมพี่น้องนี่อันนี้ก็เป็นห้องนอนจังซี่ นี่ห้องนอนนี่มาออกมานี่ก็เป็นห้องเฮ็ดนั่นอยู่เนาะกินแล้วก็นั่งเล่นหมู่พวกน้องนุ่งอ้ายทรายมาหาก็นั่งกินข้าวสุมกันอยู่นี่นะครับผมพี่น้องห้องน้ำก็อยู่หั่นห้องอาบน้ำก็อยู่นั่นนะครับผมมันก็สะดวกสบายนะครับมันก็บ่ได้เกรงใจผู้ใดเนาะเฮาก็บ่ได้อยู่นำกันขนาดมันอยู่นำกันสองคนแม่นบ่ล่ะถ้าอยู่นำกันสองคนก็สิผู้นั้นแน่ผู้นี้แน่มันก็สิมีคำเว้าให้กันจังซั่นจังซี่นะนะครับผมพี่น้องมาอยู่ซี่มันก็สะดวกสบายดีนะครับผมเอาสำหรับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็สิประมาณนี้แหละก็เป็นคลิปรีวิวที่พักให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันนะครับผมผู้ใดคิดว่าแพงไปหรือว่าถูกไปหรือว่า โอเคอยู่พอดีอยู่จังซี่ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผมพี่น้องแชร์แชร์ไอ้ประสบการณ์นำกันนะครับผมว่าผู้เคยอยู่โอ้ยตะกี้เป็นจังซั่นซุมื้อนี้เป็นจังซี่จังซี่นะพี่น้องมันแตกต่างกันบ่แล้วก็ผู้เพิ่นมาใหม่นะครับผมกำลังหาข้อมูลซั่นจังซี่อยู่นะครับผมพี่น้องอยากเห็นมองอยู่มองเสานะครับผมก็สิประมาณนี้ นะครับผมส่วนน้ำมันทางล่างผมก็เคยรีวิวอยู่กับไปเบิ่งย้อนเบิ่งคลิปเก่าๆผมเอานะครับเพราะว่าผมก็ย้ายขึ้นมาแล้วแต่ว่างๆผมจะไปหาทีมงานที่ไปถ่ายรีวิวให้เบิ่งใหม่ดอกนะครับผมว่าหลังนึงอยู่นำกันจักคนห้องนึงอยู่นำกันจักคนจะจังใดผมสิบอกสู่ฟังนะครับผมเอาสำหรับเนาะสำหรับคลิปนี้ ผู้ใดยังไม่ได้กดติดตามเนี่ยก็ฝากกดติดตามให้ผมนำแน่แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับผมพี่น้องคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมสามช่องทางครับผม เพจ YouTube TikTok พิมพ์เป็นภาษาไทยเลยม่อนซัง Channel เข้าไปแล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอยากให้รีวิวอย่างให้เบื้องอีกคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ซี่ขอตัวไป เอาขยะไปที่ไปหาทีมงานที่ข้างล่างก็เดี๋ยวที่เก็บภาพบรรยากาศปั่นจักรยานไปซื้อสิ่งซื้อของให้เบิ้งนะครับผมพี่น้องไปเอาไว้เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ